เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทพรชัย มาหลิน แม่ทัพน้อยที่สอง และคณะ เดินทางมาตรวจเยี่ยมและพบปะกำลังพล พลทหารผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ หนึ่งร้อยสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม โอกาสนี้แม่ทัพน้อยที่สอง ได้ให้โอวาทแก่ทหารใหม่ รวมถึงให้ความรู้ในด้านสิทธิกำลังพล และโอกาสที่จะได้รับเมื่อเข้ามารับราชการทหาร
ถือว่าเป็นเป็นวันดีที่ได้มา พบปะพูดคุยกับพวกเรานะครับซึ่งพวกเราขณะนี้ก็ได้เข้ามา วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสามแล้วที่สิบสามแล้วก็ที่ผ่านมาก็คงมีผู้บัญชา ที่เข้ามาพบปะเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับเพื่อมา รับทราบปัญหาสารทุกข์สุขดิบรวมทั้งมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ผมนะครับแม่ทัพน้อยที่สอง ซึ่งถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะถือว่าเป็นผู้ใหญ่ของกองทัพภาคที่สองอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็มีกำลังพลของกองทัพน้อย ที่สองขณะนี้ก็เหลือยี่สิบเอ็ดนาย ที่มาร่วมฝึกกับพวกเราอยู่ตรงนี้เพราะนั้นก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีที่มาได้มาพบปะพวกเราอย่างน้อยที่สุดก็ถือว่า มารับทราบปัญหาข้อขัดข้องที่พวกเราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็มาให้ข้อคิดพวกเราว่าที่เรามาเป็นทหารใหม่เนี่ยมันมันได้อะไรที่เราเข้ามาเป็นพลทหาร ซึ่งจากข้อมูลที่แม่ทัพดูเนี่ย ส่วนใหญ่พวกเราจะร้องขอเข้ามาแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่จากเก้าสิบสี่คน เดิมเก้าสิบห้าเหลือเก้าสิบสี่เนี่ย นะครับเมื่อดูทั้งสี่หน่วยเนี่ยก็เห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ร้องขอเข้ามาใครใบแดงยกมือ ใบแดง เห็นไหมจะเป็นส่วนน้อยนะเอามือลง ออนไลน์ยกมือ ออนไลน์ เอามือลง ร้องขอ ร้องขอ โอเคมือลงนะครับ ก็จะเห็นสัดส่วนจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะที่ระบบของกองทัพบก หรือนโยบายรัฐบาลต้องการที่จะให้เราสมัครเข้ามาเป็นพลทหาร สมัครเข้าเข้ามาเป็นพลทหาร เข้ามารับใช้ชาติ นะครับ ในที่นี้นี่คือคือสิ่งมันเปลี่ยน แต่สิ่งที่มันเปลี่ยน ซึ่งพวกเราเองก็จะเป็นตัวพิสูจน์ให้เห็นว่าการที่เข้ามาเป็นพลทหารนั้นมันดีอย่างไร ตัวที่นั่งอยู่ที่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละจะเป็นคนบอก ผู้บังคับบัญชาไปบอกเนี่ยก็ ก็ไม่สามารถที่จะสร้างการเชื่อมั่นไว้กับ คนที่อยู่ข้างนอกได้ แต่พวกเราเองเนี่ยจะเป็นคนบอกได้ ว่าเป็นพลทหารแล้วมันดียังไง มันมีโอกาสยังไง นะครับซึ่งซึ่งขณะนี้พวกเราจะเริ่มเข้ามาสัมผัสแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ทัพก็จะมาบอกเราว่า เรามาเป็นพลทหารที่เราจะมีโอกาส ที่ดีอย่างไร นะก็ลองดูว่าจริงไหมเมื่อเราไปอยู่รับรายการไปเรื่อยๆนะว่าเรามีโอกาสที่ดี จริงไหม เพื่อเราเมื่อเรามาอยู่แล้วเราจะได้ไปบอก เพื่อนหรือบอกญาติพี่น้องเราว่าให้ให้สมัครเข้ามา ก่อนที่มันจะเต็ม ก่อนที่จะเข้ามาไม่ได้ แต่ดูโอกาสแรกที่แม่ทัพจะเล่าให้ฟังนะสี่โอกาสเอาเอาสี่โอกาสกันแล้วกันจำสี่โอกาสไว้ก่อน จำสี่โอกาสไว้ก่อนว่ามาเป็นพลทหารนั้นเรามีโอกาสที่ดีอย่างไร จำจำสี่โอกาสไว้ก่อนนะ โอกาสแรก ที่เห็นแน่ๆ ก็คือโอกาสของตัวเราเองในการที่จะ ปรับปรุงตัวเองพัฒนาบุคลิกภาพตัวเราเองและก็สมรรถภาพของเราเอง ได้กับตัวเราเองก็คือเรื่องระเบียบวินัย สุขภาพร่างกายตัวเราเอง เรามาอยู่นี่แต่ก่อนเราไม่เคยเนี่ยนั่งนี้ไม่มีทางนั่งได้ ไม่มีวินัยหรอกแต่ยุกยิกยุกยิก เขาเรียกวินัยขั้นต้นคน วินัยขั้นต้นคือคือการ บังคับตัวเอง บังคับตัวเองก่อน เขาเรียกว่าวินัยขั้นต้นคน คนที่ไม่มีวินัยเนี่ยไปทำอะไรไม่สำเร็จไม่มีทาง แค่ตัวเองเอาชนะไม่ได้ไม่มีทาง นั่งเนี่ยบังคับตัวเองแล้วฝึกตัวเองให้นั่งแบบนี้ ให้ตื่นกี่โมง ตื่นหกโมงเช้าเจ็ดโมงทำธุระส่วนตัวแปดโมงเช้าเข้าแถวเคารพธงชาติ เสร็จแล้วก็แปดโมงครึ่งเก้าโมงเริ่มฝึกเที่ยง รับประทานอาหารเข้าตารางฝึกนอนสิบเก้าถึงศูนย์อบรม ต่อไปคือเรื่องสมรรถภาพร่างกาย ขณะนี้เราจะได้ออกกำลังกาย บางคนไม่เคย ไม่เคยออกกำลังกายเลยหรือบางคนอาจจะเป็นตอนเป็นนักเรียนอาจจะเล่นกีฬาออกกำลังกายบ้าง แต่พอเรา ไปทำงาน หรือไปเรียนหนังสือ บางที่ก็ไม่เคยออกกำลังกายกลับบ้านก็ ไปโรงเรียนก็กลับบ้านแล้วก็ทำงาน หรือบางคนทำงานก็ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เรามาอยู่ตรงนี้เราก็จะได้ออกกำลังกายตารางเวลามีเช้าเย็น วิดพื้นดึงข้อซิทอัพก็เรียกว่าการเสริมสร้างสมรรถภาพตัวเองให้ร่างกายมันมีความแข็งแรง เพราะนั้นจงภูมิใจว่า เราวันนี้ที่มาอยู่ตรงนี้ เราเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีที่จะได้มาปรับปรุงพัฒนาสมรรถภาพตัวเราเอง โอกาสที่สอง นะครับเมื่อกี้เราได้ตัวเราเองแล้วนะ โอกาสที่สองก็คือ ในฐานะที่พวกเราเข้ามาเนี่ย เข้ามารับใช้ชาติ เสียสละเวลาเข้ามา ในการที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ รัฐบาลก็ตอบแทน รายได้ ให้กับพวกเราเป็นรายเดือน นะครับเป็นรายเดือน อย่างน้อยที่สุดเรานั่งอยู่ตรงนี้ เงินเข้า บัญชีตัวเองทุกวันวันละสามร้อยกว่าบาท เบ็ดเสร็จเงินเดือนเบี้ยเลี้ยง ค่าครองชีพเนี่ยก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท นะครับอันนี้คิดว่าครูคงไปชี้แจงนะถูกต้องไหม รายได้ของน้องๆรู้แล้วนะว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่ หักค่าอาหารเท่าไหร่ ที่เหลือเป็นของเราหมด ถ้าใครใช้เป็น เหลือเพียงพอเก็บได้ ใครใช้เป็นนะเหลือเพียงพอเก็บได้ ส่งให้ลูกให้เมียส่งให้พ่อแม่ได้ถ้าคนที่ใช้เป็นนะ บริหารจัดการไปเหลือแน่นอน นะถ้าคนใช้เป็นนะเพราะมันมีข้าวให้กินทุกมื้ออยู่แล้ว นะน้ำไฟไม่ต้องจ่าย ชุดไม่ต้องไม่ต้องซื้อมีแจกให้หมด แต่หนึ่งหัวจดเท้า ต่อไปโอกาสที่สามนะครับโอกาสที่สาม โอกาสในการที่จะได้รับการศึกษา โอกาสที่สามโอกาสที่จะรับการศึกษา เมื่อแม่ทัพดูสถานภาพแล้วส่วนใหญ่ก็ข้อมูลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะจบปริญญาตรีอยู่ น่าจะคนเดียว ถ้าจำไม่ผิดปวสสองคนปวชก็ปวชกับมหกก็กลุ่มหนึ่ง แต่โดยส่วนใหญ่ก็มสามกับมหกใกล้เคียงกันโดยส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเรามาเป็นพลทหาร โดยเฉพาะที่ค่ายสุรนารีแห่งนี้ สามารถที่จะเรียนได้ถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโท ไม่ใช่แค่มหกนะมหกมันต้องพูดถึงแล้วมหกมันกศนอีกแล้วได้เรียนแน่ๆขณะนี้ มีมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานเนี่ย มาทำข้อตกลงร่วมกับ ค่ายสุรนารี เปิด เรียกปริญญาตรีปริญญาโท ปวส นะเริ่มที่ปวส ปริญญาตรีใครจะเรียนโทก็ได้ โอกาสให้กับน้องๆพลทหาร อย่างคนที่เรียนจบปริญญาตรีมายกมือดิปริญญาตรียกมือ เรียนตรีกี่คนสองเหรอ แสดงว่าข้อมูลเราผิดไหมเนี่ยโอเคมือลงนี่จบตรีมาใช่ไหมโอเค คนที่จบปริญญาตรี อยากเรียนตรีอีกก็ได้หรือจะต่อโทก็ได้ นะครับเดี๋ยวทางมหาลัยจะมาเปิดรับสมัครพวกเราเมื่อถึงช่วง ที่จะเปิดเทอม ไปเรียนเสาร์อาทิตย์ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่พวกเราจะรับการศึกษาเนี่ยก็คือสามารถที่จะเรียนเพิ่ม ระดับการศึกษาผมใช้คำว่าเพิ่มระดับการศึกษา นะบางคนจบประถมหกก็มาเรียนต่อให้ได้มสามมหกไป หรือจบมหกแล้วก็อยู่ต่อเรียนปริญญาตรีได้ มีวิศวะได้นะเรียนวิศวะได้นะ มีหลายๆหลักสูตรคิดว่าเดี๋ยวทางมทรก็คงมาได้ให้คำแนะนำพวกเรา เพราะฉะนั้นเรามาเป็นพลทหารเรามีโอกาสที่ดีแล้วมันอยู่ที่ตัวพวกเราเองเนี่ย เราใฝ่ในการเรียนหรือไม่ นอกจากนั้น การศึกษาเพื่อเพิ่มระดับแล้วก็ยังสามารถที่จะมีการศึกษาเพิ่มอาชีพเรียนวิชาชีพเพิ่มนะครับ เมื่อกี้พูดเรื่องพูดเรื่องระดับการศึกษาเรื่องวุฒิ วุฒิการศึกษา อีกอย่างหนึ่งที่เราให้กับพวกน้องๆทหารก็คือวิชาชีพ นะฝึกอบรมวิชาชีพให้ นะโดยโดยแต่ก่อนนี่เขาจะฝึกตอนปลด เขาเรียกว่าฝึกวิชาชีพก่อนปลด แต่ต่อไปนี้ ไม่แล้ว ให้ฝึกตั้งแต่เป็นทหารใหม่นี่แหละ คือเรียนสองอย่างได้นะ เรียนทั้งวุฒิการศึกษาได้มสามมหกปวสปริญญาตรีได้ และเรียนวิชาชีพด้วยก็ได้นะเพราะวิชาชีพเป็นการอบรมหลักสูตรระยะสั้น นะเป็นการอบรมหลักสูตรระยะสั้นเรียนคู่กันได้นะเรียนสองอย่างได้ เรียนทั้งวุฒิการศึกษาเรียนทั้ง ประกาศวิชาชีพนะอบรมวิชาชีพระยะสั้นนะครับ อบรมวิชาชีพระยะสั้นเช่นช่างเชื่อมช่างแอร์ช่างตัดผมช่างไฟ ช่างเครื่องยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่หน่วยแต่ละหน่วยจะเปิดให้ อันนี้คือสามโอกาส นี่คือสามโอกาส เนี่ยหนึ่งก็คือตัวเองสุขภาพสมรรถภาพร่างกายและมีวินัย สองมีรายได้สามได้รับการศึกษา นี่คือสามโอกาส และโอกาสที่สี่ โอกาสที่สี่คือ การพัฒนาตัวเอง ในการต่อยอดไปประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้โอกาสที่สาม กับโอกาสที่สองโอกาสที่หนึ่งมา เราจะไปทางไหนก็ได้ ไปต่อยอดตัวเองได้เลย เช่น คนที่ต้องการจะรับราชการ เป็นนักเรียนในสิบ โอกาสนี้เฉพาะคนที่ มีวุฒิม หก นะ ถ้าใครยังมาไม่จบเนี่ยก็ต้องเรียนให้จบม หก ก็ต้องไปเรียนม สาม เรียนม หก ใครมม สาม ก็ต้องเรียนม หก ก่อน จบม หก ก่อน ก็ไปต่อนักเรียนในสิบ เพื่อรับราชการเป็นทหาร ติ่งที่หนึ่งนะคือการที่เป็น ต้องการที่จะเป็นข้าราชการทหารโดยการเป็นนักเรียนในสิบ แต่ตัวเองต้องจบม หก เงื่อนไขคือต้องจบม หก หมายความว่าต้องได้ข้อสามวุฒิม หก มาก่อน ก็เตรียมตัวที่จะเข้าเป็นนักเรียนในสิบเพื่อจบมารับราชการเป็นข้าราชการทหาร ใครเรียนเก่งก็ เป็นตัวแทนเข้าเรียนในร้อยต่อเข้าเตรียมทหารเข้าเรียนในร้อยได้ โอกาสเป็นเรียนในร้อยก็ได้นะ เป็นนักเรียนในร้อยได้ เดี๋ยวแม่ทัพมาจากนักเรียนในสิบนะ แม่ทัพเนี่ยมาจากนักเรียนในสิบนะแต่ว่าไม่ใช่มาจากทหารแต่ว่าแม่ทัพมาจากเรียนในสิบ เข้าต่อที่เตรียมทหาร นอกจากนั้นบางคนบอกว่าผมไม่ชอบทหารครับ ก็มีหลายอาชีพที่เขามาทำข้อตกลงกับ กองทัพไว้ เช่น ตำรวจ ตอนนี้มีตำรวจแล้ว ตำรวจมารับพวกเราแล้ว ที่เป็นน้องๆที่จบจากพลทหารที่มาเป็นพลทหารที่รับเป็นตำรวจ แต่ตอนนี้มารับแล้วน่าจะเข้าไป น่าจะรุ่นหรือสองรุ่นแล้ว นะครับ มารับพวกเราไปเป็นตำรวจ นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นพวกอส อาสาสมัครรักษาดินแดนที่ใส่ชุดลายลายนะลายลายที่อยู่ตามอำเภอตามจังหวัดเรียกอส บางพื้นที่เริ่มรับ นะที่เห็นชัดเจนที่ภาคใต้ตอนนี้รับแล้ว แต่ต่อไปก็จะเริ่มรับพวกเราไปเรื่อยๆอันนี้คือสามตัวอย่างแล้วนะครับ หรือถ้าเป็นอาสาสมัครก็เป็นทหารพรานได้ อาสาสมัครทหารพรานก็ได้ อันนี้คือสายที่เป็นข้าราชการ อันนี้คือโอกาสที่เราจะรับราชการไม่ใช่ไปเป็นเฉพาะทหารอย่างเดียว นอกจากนี้ มีบางคนว่าผมผมไม่จะเป็นข้าราชการครับ ผมอยากไป ประกอบอาชีพส่วนตัว ได้ไหม ทำได้ไหม ไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้ไหมเมื่อเป็นทหารไปแล้ว ได้ไหมครับ อ่าได้เพราะอะไร หนึ่ง เราได้รับการศึกษาถูกต้องไหม สองได้ฝึกอาชีพที่ตัวเองต้องการ เห็นไหม ถ้าบอกว่าผมอยากเป็นช่างไฟโดยที่ประกอบวิชาชีพตัวเองด้วยการวุฒิต้องการวุฒิด้วย ก็ปวสไฟฟ้านี่ก็ไปเรียน หรือปริญญาตรีนี่ก็เป็นวิศวะนี่ หรือปวชไฟฟ้านี่ปวสไฟฟ้านี่ ก็ตรงๆไปเลยก็ไปเรียนเลย แล้วก็บวกด้วยอบรมวิชาชีพด้วย เห็นไหมตัวเองเตรียมตัวตัวเองได้เลย เตรียมตัวเองได้เลยในเรื่องความรู้ ในขณะในขณะเดียวกันก็เตรียมทุนไปด้วย มีทุนไหมภูวนาย มีไหม มีทุนไหมมาเป็นพลทหาร ที่ไปประกอบอาชีพ นี่จากไหน จากเงินเดือนตัวเองใช่ไหมอ่าโอเคนั่งลง เห็นไหมเมื่อกี้พี่ทัพก็บอกแล้วมีรายได้ บวกการศึกษาบวกอาชีพมีสองอย่าง ก็ไปทำทุนตัวเองดิ <laughs> จ้างแอร์อุปกรณ์ใส่ท้ายรถก็ ไปเลยเก็บเงินสี่หมื่นสองปีเนี่ยเก็บได้เลยสี่หมื่นเนี่ยอยู่ทหารสองปีเก็บเงินสี่หมื่นเนี่ยจิ๊บจิ๊บ นะจิ๊บจิ๊บ บังคับตัวเองได้เลย ตั้งเป้าตัวเองได้เลยไปได้เลย บางคนก็บอกว่าผมยังไม่รู้จะไปทางไหนครับ ขอเป็นลูกจ้างก็แล้วกันเป็นลูกน้องก็ไปก่อนก็แล้วกัน อ่ะก็ได้ บริษัทแรกที่มารับพวกเราคือ บริษัท ซี พี รู้จัก ซี พี ไหม รัฐพันธ์ รู้จักกันนะ กินเซเว่นทุกวันเนี่ย ซี พี เจริญโภคภัณฑ์เนี่ย แต่มึงอยากเป็นพนักงานเซเว่นก็ได้ แต่ต้องมีวุฒินะเขารับเท่าไหร่มันน่าจะมสามหรือมหกอยากมาขายของเซเว่นก็ได้ หรือจะเอาแฟน มาก็ได้นะ สามารถที่จะใช้สิทธิ์พวกเราได้ อยากเป็นลูกน้องก็ผมยังไม่พร้อมครับขอให้เป็นลูกจ้างบริษัทก็ ขณะนี้ก็มีบริษัท เข้ามารับพวกเราแน่ๆคือบริษัทยักษ์ใหญ่คือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี เขาจะมารับพวกเรา พอใกล้ๆเปิดเขาจะมารับพวกเรา ตามตำแหน่งงานมีทั้งพลขับทั้งเสมียนทั้งพนักงานเซเว่นหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ที่ คุณวุฒิหรือความสามารถของพวกเรา อยู่ที่การเตรียมพร้อมของพวกเราที่จะไปเข้าอยู่ตรงนั้น นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้จะทำอะไรก็ ไปเป็นลูกน้องก็ก่อนก็ได้มีลูกจ้างก็ได้ นอกจากนั้นก็ยังมี ของบริษัทของญี่ปุ่นด้วยนะที่โคราชที่เขาทำโครงการไว้อยู่แต่จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวพวกนี้หลังจากนี้มันก็จะมีโครงการ มีบริษัทเขาก็มาชี้แจงพวกเรา ว่ามันมีโครงการอะไรบ้างที่เขาจะมารับจากน้องๆคนเรา มันอยู่ที่ตัวพวกเราเองว่าเราสนใจอะไรเราก็เตรียมความพร้อมของเราเอง เตรียมความพร้อมหนึ่งสองสามตามที่แม่ทัพบอกไป เพื่อเข้าสู่ในข้อโอกาสที่สี่ โอกาสที่สี่โอกาสที่จะ รับราชการ จะรับการเป็นทหารรับการเป็นตำรวจหรือรับการเป็นป่าไม้รับการเป็นอสหรือรับการเป็นอื่นๆ ที่เขามารับกับพวกเรา หรือไม่อยากเป็นก็ผมเป็นเจ้านายตัวเองครับก็ฝึกทักษะตัวเอง เตรียมอาชีพเตรียมทักษะวิชาชีพตัวเองแล้วก็เตรียมทุน ด้วยตัวเราเอง นะทุนด้วยตัวเราเองไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครเลย นะมีให้แน่ๆที่เราเป็นทหารอยู่หกเดือนหนึ่งปีสองปีขอบคุณพวกเรา ที่เข้ามาเสียสละเข้ามารับใช้ชาติในขณะเดียวกัน รัฐบาลและกองทัพบกก็ตอบแทนพวกเรา ในสี่โอกาสที่แม่ทัพบอกไปแล้วนะสี่โอกาสนี้ ใครสร้างใครทำใครได้คนนั้นได้ ผู้บังคับบัญชาครูทุกคนเป็นแค่ ผู้ให้คำแนะนำ และให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือพวกเราเท่านั้นเอง ตัวพวกเราจะเป็นคนทำเองในสี่โอกาสนี้ นะครับเพราะฉะนั้นใครถ้าใครคิดว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็ทำ ทำให้ได้ นะครับทำให้ได้ได้มีก็ขอบคุณโดยเฉพาะชุดครู ที่ต้องเสียสละที่ต้องเหนื่อย อยู่กับน้องๆเพราะฉะนั้นก็ให้ดูแล เหมือนน้องเหมือนทายาทเป็นครอบครัวของพวกเรา นะครับโดยเฉพาะครูทหารใหม่เองก็เคยมีชีวิตอย่างแบบนี้อยู่แล้ว ก็ต้องเข้าใจ ในการที่จะให้คำปรึกษาให้เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆเขา มีอะไรก็พวกเราก็บอกครู ทุกเรื่องถ้าผู้ฝึกแก้ปัญหาไม่ได้ก็จะมีผู้พันมีผู้การ มีผอพล มีแม่ทัพที่คอยช่วยเหลือพวกเราอยู่ เพราะพวกเราคือเพื่อน เพื่อนร่วมชีวิตคือครอบครัวเดียวกัน สังคมทหารคือสังคมเพื่อนร่วมชีวิตไม่ใช่เพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนร่วมชีวิตที่ต้องเป็นต้องตายต้องเจ็บร่วมกันตายร่วมกัน นะครับเขาถึงใช้คำว่าสังคมเพื่อนร่วมชีวิตเพราะนั้นมีอะไร บอกกัน ไม่ต้องกลัวผู้บังคับบัญชาดูแลพวกเราอยู่แล้วนะครับ และนี้ก็ขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้เรา ตั้งใจรับการฝึกและก็ผ่าน การฝึกไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยทุกคนสวัสดี
จากนั้นแม่ทัพน้อยที่ สอง ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ หนึ่งร้อยสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม และพบปะพูดคุยกับทหารใหม่ก่อนเดินทางกลับ